วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการอธิษฐานที่ อยู่10เรื่องนะครับที่อยู่ในพระคัมภีร์ ว่ามันเป็นยังไงบ้างทำไมพระเจ้าฟังคนที่เหล่านี้อธิษฐานนะครับเราเปิดหนังสือลูกานะครับพี่น้องจะต้องใช้พระคัมภีร์นิดหนึ่งวันนี้ ลูกาบทที่18ข้อ13ถึง14บทที่18ข้อ13ถึง14อันหนึ่งที่เราควรศึกษาคือจากกรณีของคนเก็บภาษีกับพวกฟาริสีอธิษฐาน สำหรับบางคนที่ไว้ใจตัวเองว่าเป็นคนชอบธรรมและดูหมิ่นคนอื่นนั้นพระองค์ตรัสอุปมาอย่างนี้ว่ามีสองคนขึ้นไปอธิษฐานในบริเวณพระวิหารคนหนึ่งเป็นพวกฟาริสี และคนหนึ่งเป็นพวกเก็บภาษีคนฟาริสีนั้นนึกในใจของตนอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์โมทนาขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่นซึ่งเป็นคนโลภคนอธรรมคนล่วงประเวณีและไม่เหมือนคนเก็บภาษีนั้น ในสัปดาห์หนึ่งข้าพระองค์ถืออดอาหารสองหนของสารพัดซึ่งข้าพระองค์หาได้นั้นข้าพระองค์ได้ชักเอา10 หนึ่งมาถวาย ฝ่ายคนเก็บภาษีนั้นยืนอยู่แต่ไกลไม่แหงดูฟ้าแต่อีกคนหนึ่งตีอกโก้นว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิดแล้วบอกความคนทั้งหลายว่าคนนี้แหละเมื่อกลับไปบ้านของตนนั้นนับว่าชอบธรรมไม่ใช่คนหนึ่งเพราะทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลงแต่ทุกคนที่ถ่อมตัวลงจะต้องถูกยกขึ้น ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าฟัง <coughs> คำอธิษฐานหรือพระองค์ดูให้เราดูความเปรียบเทียบของสองคนนี้ คือคนหนึ่งอธิษฐานแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรม ส่วนคนที่ เก็บภาษีเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ขอพระเจ้าเมตตาคนบาปเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนบาปดังนั้นเวลาที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ย <coughs> สิ่งหนึ่งที่ท่าทีเราต้องมีคือถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบธรรม เรารู้สึกว่าเราดีกว่าคนอื่น <coughs> หรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่า <coughs> เรารู้เรื่องพระเจ้ามากกว่าคนอื่นเนี่ย แม้ว่าเป็นเรื่องจริงก็ตามนะพี่น้องแต่ว่าท่าทีแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัย คือท่าทีที่เราไปหาพระเจ้าคือพระเจ้าบอกว่า คนที่ยกตัวขึ้นเหมือนกับคนที่มีความเย่อหยิ่ง พระเจ้าจะทำให้เขาต่ำลง ดังนั้นเนี่ย <coughs> ท่าทีนี้เกิดขึ้นในสมัยพระคัมภีร์เดิมด้วยในกรณีของกษัตริย์ดาวิดพี่น้องจำกษัตริย์ดาวิดได้ไหมตอนที่กษัตริย์ดาวิดเริ่มมีการขยายอาณาจักรมากขึ้นเนี่ยกษัตริย์ดาวิดเริ่มรู้สึก ภาคภูมิใจกับจำนวนแผ่นดินที่เขาเนี่ยยึดมาได้ แล้วก็สั่งให้พวกข้าราชการเนี่ยนับจำนวนประชากรทั้งหมดเลย ทันทีที่นับประชากรเนี่ยกษัตริย์ดาวิดรู้เลยว่าทำผิดต่อพระเจ้าเพราะอะไรเพราะการอวยพรไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่กษัตริย์ดาวิดทำแต่มันเกิดขึ้นจากพระเจ้า แต่กษัตริย์ดาวิดไปคิดว่ามันเป็นความสำเร็จของกษัตริย์ดาวิด ที่ทำให้แผ่นดินนั้นขยายอันนี้คือท่าทีหนึ่งที่ผม <coughs> หนุนใจพี่น้องว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังประเด็นนี้ เกี่ยวกับเรื่องการอธิษฐานถ้าเกิดการอธิษฐานเรารู้สึกว่า พระเจ้าจะต้องฟังเราซึ่งคริสเตียนส่วนใหญ่คิดแบบนั้นในหลายครั้งเหมือนพวกอิสราเอลเราเป็นลูกพระเจ้าอย่างที่หลายคนพยายามคิดแบบนั้นซึ่งมันจะเข้ามาในเรื่องที่ผมอธิบายเรื่องนี้คือคนเก็บภาษีกับคน กับพวกฟาริสีฟาริสีเป็นคนถือว่าเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่รู้เรื่องพระคัมภีร์ เป็นคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติพระเจ้าเนี่ยตามบทบัญญัติที่ครบถ้วนนะครับแต่ปรากฏว่าพระเจ้ากลับบอกว่าคนที่ทำไม คนที่เก็บภาษีนั้นที่เป็นที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนบาปดังนั้นเวลาที่เราเข้าไปหาพระเจ้าในการอธิษฐานเราต้องรู้ตลอดเวลาว่า เราเป็นคนบาป และที่เราสามารถยืนขอพระเจ้าได้เพราะอะไรเพราะความเมตตาของพระเจ้าที่ผ่านมาทางพระเยซูคริสต์ งั้นท่าทีตรงนี้เป็นท่าทีหนึ่งที่จะทำให้พระเจ้าฟังเรา เวลาที่เราอธิษฐานอันนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งนะที่บอกพี่น้อง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำให้พระเจ้าไม่ฟังเรานะครับอยู่ในสดุดีบทที่66พี่น้องจะต้องจดคัมภีร์ไว้ เพราะมันจะเกี่ยวเรื่องการอธิษฐานแม้ผมจะพยายามสอนเกี่ยวเรื่องการอธิษฐานเป็นหลักนะ สดุดีบทที่66บทที่66ข้อ18
ถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าคงไม่ทรงสดับ
อันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราบ่มความชั่วไว้ในใจเรา คือเราคิดไม่ดีกับผู้คนหรือคิดบางเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง เราต้องรู้เลยว่า คำอธิษฐานเราพระเจ้าจะไม่ฟัง ดังนั้นในหลายครั้งเวลาที่เราสังเกตว่าทำไมคำอธิษฐานพระเจ้าถึงไม่ฟัง จริงๆนะพระเจ้าเนี่ยเวลาเราอธิษฐานเนี่ยเราควรจะได้รับคำตอบ แต่ที่มันไม่ได้คำตอบหรือคำตอบมันยืดออกไปเนี่ยเหตุผลหนึ่งอย่างที่บอกว่าอันแรก ข้อแรกเลยนะ คือเกี่ยวข้องกับ ท่าที ที่เราคิดว่าเราเป็นคนชอบธรรมเราคิดว่าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็ตามหรือว่าเราคิดว่าเรา เป็นคนที่เราพระเจ้าเจิมเราก็ตามต้องอย่าลืมว่าแม้แต่กษัตริย์ดาวิดเป็นคนที่มีการเจิม แต่กษัตริย์ดาวิดยังทำให้พระเจ้าลงโทษคนอิสราเอลตายจำนวนมาก หลังจากที่กษัตริย์ดาวิดนับจำนวนประชากร แต่พระเจ้าเกลียดสิ่งก็คือพี่น้องจะต้องรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าเกลียดอยู่ในหนังสือพระธรรมสุภาษิตบทที่6ใช่ไหม ความเย่อหยิ่ง มีอยู่7สิ่งที่พระเจ้าเกลียด ก็คือความเย่อหยิ่งดังนั้นความเย่อหยิ่งนั้นจะเป็นจุดแรกอันที่ทำลายมนุษย์ หรือแม้แต่ความสำเร็จหรือความภาคภูมิใจที่เรามีเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพระเจ้าอวยพรเราขึ้นมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยผู้รับใช้อาจจะไม่ค่อยคิดประเด็นนี้ แล้วเขาก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยที่พระเจ้าไม่ค่อยพอพระทัย อันที่สองคือเราบ่มความคิดของเราเนี่ย ความคิดชั่วในใจเราคือบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้สึกไอ้เรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้น ในพระคัมภีร์ถึงบอกว่า ให้เรารักษาใจให้บริสุทธิ์ เพื่อเราจะสามารถเห็นพระเจ้าได้ หมายถึงว่าเวลาที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าเราใช้เวลาที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้านั้นพระเจ้าจะทรงฟังเรานั่นคือสิ่งหนึ่งพี่น้องจะต้องสำรวจว่ามันมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่ายังมีความคิดที่ไม่ดีนะครับ อันที่สามเนี่ย <coughs> อยู่ในบทสดุดีบทที่34ข้อ15 สดุดีบทที่34ข้อ15
พระเนตรของพระเจ้าเห็นคนชอบธรรม และพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขา
คืออันหนึ่งก็คือว่าเราต้องดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า ในพระคำของพระเจ้าจริงๆแล้วเนี่ยพระเยซูเองก็บอกคนที่ประพฤติตามถ้อยคำพระองค์เนี่ยทุกอย่างที่ท่านขอเนี่ยจะได้ ความชอบธรรมไม่ได้มาจากการที่เรากระทำเอง แต่ว่าความชอบมาโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ก่อน แต่หลังจากที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ย ชีวิตของเราจะต้องสำแดงความเชื่อนั้น ผ่านทางการประพฤติ ในการเชื่อฟังพระเจ้างั้นคนไม่ค่อยอธิบายเรื่องนี้และบอกว่าเราไม่ต้องประพฤติเพราะว่าพระเยซูเป็นคนทำแล้ว แต่ว่ายากอบบอกชัดว่าความเชื่อที่ไม่มีการประพฤติคือความเชื่อที่ไร้ผล ดังนั้นการดำเนินชีวิต ของเราในการเชื่อฟังพระคำพระเจ้านั้นมันเป็นการสำแดงการเชื่อฟัง และการสำแดงความรักที่มีกับพระเจ้า นะครับเราจะต้องเป็นคนที่ชอบธรรมเพราะว่าเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าคือความหมายความว่าพระเจ้ามองดูเราเนี่ยเป็นคนชอบธรรม พี่น้องสังเกตไหมว่าคนในพระคัมภีร์หลายตอนไม่ว่าจะเป็นโยบ เป็นใครก็ตามที่พระคัมภีร์พูดถึงนี่มันเป็นการที่พระเจ้าเลือกเข้ามาเป็นผู้นำอิสราเอลเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบธรรมเขาเป็นคนที่แตกต่างเหมือนกับ โนอาห์ หรือหลายคนที่อยู่ในพระคัมภีร์ แต่หลายครั้งเนี่ย เราไม่บางทีบางคนอาจจะเป็นแบบนี้บางคนเป็นเหมือนโยนา พี่น้องรู้จักโยนา <laughs> โยนาเนี่ยพระเจ้ามีแผนการให้เขาไปในเรื่องบางเรื่องแต่โยนาเนี่ยไม่ยอมไปตามทางพระเจ้าในตอนแรก เขามีแผนเขาเองเขาไม่ไปเพราะเขารู้ว่าถ้าขืนไปบอกให้พวกนั้นกลับใจใหม่ พวกเขาจะมีปัญหาตัวเขาเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าคนไม่ชอบเขาแน่นอนงั้นโยนาไม่ไป ในจนกระทั่งแบบว่า ไปถึงจุดหนึ่งเมื่อเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำไมชีวิตของเขาทำไมต่ำลง ลงไปอยู่ในท้อง ปลา พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าปลาวาฬไม่ว่าปลาขนาดใหญ่ อีกอันหนึ่งคือดาเนียลบทที่9ข้อ18ข้อที่เหตุผลที่3เหตุผลในการที่เราท่าทีอันนี้พูดถึงท่าทีของเรานะครับ พี่น้องอาจจะต้องจดเป็นหัวข้อไว้แล้วก็จดข้อบัมพีไว้เพื่อพี่น้องจะได้รู้ว่าเวลาพี่น้องอธิษฐาน อะไรบ้างที่เป็นอุปสรรค ทำให้คำอธิษฐานเราไม่เกิดผล บางทีเราอธิษฐานแบบง่ายๆพี่น้อง ดาเนียลบทที่9ข้อ18
ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงเงี่ยพระกรรณสดับ ขอทรงลืมพระเนตรดูความร้างเปล่าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทั้งนครซึ่งมีอยู่ตามพระนามของพระองค์ เพราะว่าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้ถวายคำวิงวอนต่อพระองค์ ด้วยอ้างความชอบธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหตุ แต่ได้อ้างพระกรุณายิ่งใหญ่ของพระองค์
อันนี้คือมันจะไปตรงกับข้อแรกเหมือนกัน คือว่าเวลาที่เราขอพระเจ้าเนี่ย เราไม่ได้ขอเพราะว่าเราเป็นคนชอบธรรม ในหลายครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นคนที่ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าก็จริง แต่ว่า ดาเนียลเนี่ยอธิษฐานขอเพราะอะไร เพราะความกรุณาของพระเจ้าคือเราต้องเอาท่าทีเนี้ย ในการแสวงหาพระเจ้า ไม่ใช่ความชอบธรรมของเราเองแต่เพราะว่าพระกรุณาของพระเจ้าสังเกตไหมพระเจ้าเป็นคนที่ฟังดาเนียลเนี่ยเวลาที่ดาเนียลอธิษฐานดาเนียลเนี่ยอ้างอะไรพระคุณพระกรุณาของพระเจ้า ทั้งที่ดาเนียลเป็นคนที่ชอบธรรมนะ แต่ว่าดาเนียลบอกเราไม่ได้ขอเพราะว่า ข้าพระองค์เป็นคนชอบธรรม คือพระเจ้ามองดาเนียลเป็นคนชอบธรรมก็จริงแต่ดาเนียลไม่เอาสิ่งเหล่านั้นแต่ดาเนียลบอกว่าขอพระเจ้าเมตตาข้าพระองค์ตามพระกรุณาของพระองค์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ เวลาที่เราขอพระเจ้าบางเรื่องพี่น้อง ให้เราขอความเมตตาจากพระเจ้าทั้งที่เราเป็นคนที่ชอบธรรม นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่ง ที่ดีนะครับอีกอันหนึ่งข้อที่5นะครับประการที่5คือ ในสดุดีบทที่5ข้อ3สดุดีบทที่5ข้อ3
ข้าแต่พระเจ้าในเวลาเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ซึ่งข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องสักการบูชาแด่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่
สิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีก็คือว่า กษัตริย์ดาวิดเนี่ยอธิษฐาน กับพระเจ้าแต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกในตอนท้ายนะกุญแจอยู่ที่ว่า เขารอคอยด้วยความคาดหวัง ในคำอธิษฐานเวลาที่เราอธิษฐานเราต้องคาดหวังว่า สิ่งที่เราขอนั้นแต่มันจะต้องเป็นอะไรเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย เราจะได้รับสิ่งเหล่านั้น คือเราต้องรอคอยหลายครั้งเนี่ยเราอธิษฐานแต่เราไม่รอคอย บางครั้งเนี่ยการรอคอยอาจจะยาวนานหรือสั้นเนี่ย แล้วแต่พระองค์ แต่เรารู้ว่าวันหนึ่งมันจะมาถึงเราแน่นอน ครับคือเราจะต้องมีความคาดหวังในการอธิษฐานอย่างผมอธิษฐานเนี่ย ผมอธิษฐานไปกับพระเจ้า แต่ว่าผมรู้ว่าพระเจ้า จะเมตตา วันหนึ่งนะครับ ในข้อที่6นะครับประการที่6 1ยอห์นบทที่5ข้อ14 1ยอห์นบทที่5ข้อ14
และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ก็ทรงโปรดฟังเรา
ครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าคำอธิษฐานนั้นจะต้องเป็นการอธิษฐานที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้า อธิบายให้เห็นภาพชัดก็คือว่า เวลาที่เราอธิษฐานขอ บางสิ่งบางอย่าง มันจะต้องสอดคล้องกับหลักการที่อยู่ในพระคัมภีร์ คือไม่ได้หมายความว่าจะต้องขออย่างที่พระเจ้า บอกกับเราว่าเราขอแบบไหนเท่านั้นแต่หมายความว่า อย่างเช่น ไอ้คำอธิษฐานที่มันผิดก็คือพระคัมภีร์บอกว่าเหตุผลที่ท่านขอแล้วท่านไม่ได้รับเพราะอะไรเพราะท่านขอผิดขอไปเพื่ออะไรสนองความต้องการ คือเราต้องการสิ่งนั้นก็จริงแต่ว่า พระคัมภีร์เคยบอกว่าก่อนที่เราจะอธิษฐานนะพระเจ้ารู้ว่าเราต้องการอะไร ดังนั้น <coughs> สิ่งแรกก็คือว่า เราจะต้องอธิษฐานโดยที่เราต้องรู้เลยว่าไอ้สิ่งเวลาที่เราท่าทีของเราที่อธิษฐานกับพระเจ้านั้นจะต้องสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ด้วย คือเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราอธิษฐานเป็นเรื่องที่ ที่สมควร กับสิ่งที่พระคัมภีร์บอกไหมอย่างเช่นเราบอกว่าพระเจ้าลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้ข้าพระองค์มั่งมีร่ำรวยมากขึ้นถามที่ว่า มันใช่ พระเจ้าอวยพรเราแน่นอน แต่ว่า ไอ้ความ มั่งคั่งที่มันมากเกินไปกับชีวิตของเราคือบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะ แต่อยากที่จะมีมากขึ้นกว่าเดิม มันกลายเป็นเงื่อนไขที่ไม่ตรงกับพระคัมภีร์คือบอกว่าพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เรารัก โลกนี้อย่าให้เรารักเงินและทอง คือให้เรารู้สึกพอเพียงกับสิ่งที่เรามี และเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เพียงแต่ท่านคิดนะพี่น้องผมบอกเลยว่าเพียงแต่ท่านบางครั้งท่านพี่น้องไม่ต้องขอในหลายครั้งเนี่ยเวลาที่ผมลำบากจริงๆเนี่ย บางทีผมแค่คิด คำตอบมาเลย ยังไม่ได้อธิษฐานเลยนะพี่น้องผมยังไม่ได้อธิษฐานแต่คำตอบมาแล้วนั่นคือสิ่งหนึ่ง ที่ผมมีประสบการณ์ ประการที่7นะครับ บทที่4ข้อที่3ยากอบบทที่4ข้อที่3
ท่านขอและไม่ได้รับ เพราะท่านขอผิดหวังไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาของท่าน
นะอันนี้คือเรื่องที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เหมือนกันว่า คือถ้าเราขอเนี่ย จะต้องไม่เป็นสนองความต้องการฝ่ายเนื้อหนังของเราเอง คือพระเจ้าจะเพิ่มให้กับเราเนี่ย ตามขนาดความสัตย์ซื่อที่เรามีกับพระเจ้าอยู่แล้ว คือไม่ว่าเราจะขอเรื่องนั้นหรือไม่ก็ตามเนี่ย พระเจ้าจะให้เรา อย่างเต็มขนาด <coughs> และคนที่พระเจ้าจะมอบสมบัติให้เขาพระองค์ให้เราดูแลเนี่ยคือคนที่ทำไมคนที่สัตย์ซื่อ คือถ้าเราเป็นคนที่ไม่สัตย์ซื่อ แล้วเราขอที่อยากขอพระเจ้าบอกขอให้ข้าพระองค์ดูแลทรัพย์สมบัติของพระองค์มากมาย ปรากฏว่า ชีวิตการดำเนินชีวิตเราส่วนตัวไม่เป็นคนที่สัตย์ซื่อ ความสัตย์ซื่อนั้นมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆพระบิดาบอกถ้าเราสัตย์ซื่อในสิ่งเล็ก พระเจ้าจะตั้งให้เราดูในสิ่งที่ใหญ่ หมายความว่าความสัตย์ซื่อมันเริ่มจากอะไร ผมยกตัวอย่างให้เราเห็นง่ายๆคือว่า สมมุติเรา สัญญากับพระเจ้าบอกว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน เราจะเริ่มอธิษฐานทุกวัน เราก็อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์อ่านไปอยู่สักพักเลิกอ่านแล้ว เราเริ่มแปลว่าอะไรแปลว่าชีวิตเราเริ่มไม่สัตย์ซื่อแล้วกับพระเจ้าในการเดินจริงจังกับพระเจ้าแล้ว คำพูดเราเนี่ยเป็นคำพูดที่พระเจ้ารู้เลยว่าสิ่งที่เขาขอเนี่ย เขาขอไปอย่างนั้น นะครับเขาขอไปเพื่อตัวเขาเองแต่ว่า ขนาดเรื่องเล็กๆเนี่ยเขายังไม่สัตย์ซื่อ งั้นพระเจ้าจึงทำไมไปอวยพรอีกคนหนึ่งที่สัตย์ซื่อ เพื่อจะดูแลทรัพย์สมบัติของอาณาจักรของพระเจ้า ในทุกด้านอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากอธิบายหนุนใจพี่น้องไว้นั้นวันนี้พี่น้องคงได้หลายข้อ อีกข้อที่อันที่8นะครับประการที่8อยู่ในมัทธิวบทที่26ข้อ42
พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานครั้งที่สองอีกว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ ถ้าถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ไม่ได้ และข้าพระองค์จำต้องดื่มแล้วก็ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์
คนที่จะอธิษฐานขอพระเจ้าแบบพระเยซูคริสต์ได้คือคนที่ยอมจำนน หมายความว่าเมื่อเราขอพระเจ้า แล้วเราบอกพระองค์ว่าถ้าสิ่งนี้ไม่ได้ ก็ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์คือไม่พยายามที่จะขอเพื่อจะลบให้พระเจ้าเนี่ย ทำตามใจปรารถนาของเราเองแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ขมักเขม้นอธิษฐานต่อเนื่องนะเราลบเล้าพระเจ้าได้ แต่ว่า <coughs> ท่าทีข้างในเรานั้นจะต้องเป็นท่าทีที่บอกว่าแม้ว่าคำตอบที่พระองค์ให้กับข้าพระองค์จะไม่เป็นอย่างที่ข้าพระองค์ปรารถนา เราจะเป็นคนที่ยอมจำนนนี่คือท่าทีหนึ่งที่เราควรมีของเป็นคนที่เป็นนักอธิษฐานนะ งั้น เรื่องที่อธิบายพี่น้องก็ มันจะมีเหลือข้อที่มันที่หมด10ข้อมาระโกบทที่9ข้อ24มาระโกบทที่9ข้อ24
และในทันใดนั้นบิดาของเด็กก็ร้องทูลว่า ข้าพเจ้าเชื่อ ที่ข้าพเจ้ายังขาดความเชื่อนั้นขอโปรดช่วยให้เชื่อเถิด
คำอธิษฐานที่จะเกิดผลคือคำอธิษฐานที่ประกอบไปด้วยความเชื่อ ความเชื่อคือความแน่ใจความหวังใจ เวลาที่เราอธิษฐานพี่น้องจะต้องฝึกที่จะมีความมั่นใจ ไม่ปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยเข้ามาทำให้เรารู้สึกท้อใจ เวลาเราอธิษฐานขอมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีความเชื่อ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเนี่ย เราก็จะมั่นใจว่า พระเจ้าจะเป็นคนที่ตอบเราถ้าสิ่งที่เราขอนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้ขอผิดเงื่อนไขที่พระเจ้าที่ผมอธิบายไปตอนต้นไม่ได้ขอมาเพื่อตัวเองไม่ได้ขอเพราะว่าอะไร เพราะสิ่งเนี้ยถามว่าพระเจ้ารู้ไหมพระเจ้ารู้คนอื่นอาจจะไม่รู้นะว่าเราคิดอะไร แต่พระเจ้าเป็นคนที่รู้เพราะฉะนั้นพี่น้องจะต้องจูนท่าทีข้างในใจของพี่น้องเนี่ยผมถึงบอกว่าสิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนที่พระเยซูบอก ทุกอย่างที่ออกมาจากปากจะมาจากใจ ดังนั้นผลที่อยู่ในใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้า ดูชีวิตของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราพูดนะแต่สิ่งที่อยู่ข้างในใจเราว่าท่าทีข้างในใจเราถูกต้องไหมกับพระเจ้านะครับ ประการสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะอธิษฐานนมัสการ ในยากอบบทที่5ข้อ16
เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเพื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นจากโรคภัย คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล
สิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์ย้ำก็คือว่า จงสารภาพบาปต่อกันและกัน การที่เราทำให้ตัวเราเป็นคนที่ชอบธรรมหมายถึงว่าเป็นคนที่ปราศจากบาป นั่นหมายความว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราสารภาพบาปกับพระเจ้ากับเพื่อนมนุษย์ ที่เราทำผิดกับเขาเราต้องสามารถเป็นคนที่ ง่ายมากในการขอโทษคน คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยขอโทษ เวลาที่เขาทำผิด แต่ว่าในพระคัมภีร์บอกให้เราสารภาพบาปกับเราคือทุกอย่างในการดำเนินชีวิตเรานั้น เมื่อเราเป็นคนที่ชอบธรรมนั้น คือสารภาพบาปกับพระเจ้าเราเป็นคนที่ทำให้ชีวิตเรานั้นสะอาด เราไม่มีอะไรติดค้างในใจของเราเลยพระคัมภีร์บอกว่าคนแบบนี้เวลาที่อธิษฐานนั้นจะมีพลัง มีพลังที่ทำให้เกิดผล แม้แต่บางทีบางคนเนี่ยมีอคติ กับพี่น้องกับบางคนทุกเรื่องนะพี่น้องถ้าพี่น้องเป็นคนที่ไม่อคติแต่พูดความจริงแต่ไม่มีอคติเนี่ยพี่น้องรู้เลยว่าพระเจ้าจะเป็นคนที่ฟังคำอธิษฐานเรานี่คือ10อย่างนะครับที่ ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ ว่าอะไรบ้างที่เป็นสาระสำคัญในการอธิษฐานที่ผมรวบรวมให้พี่น้องเห็น อยู่10ประการซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้นแต่ว่ารายละเอียดหลักๆใหญ่ๆจะมีอยู่ไม่กี่อัน ซึ่ง ถ้าพี่น้องจำนะครับเดี๋ยวผมจะให้ เซฟใส่ ทำได้ให้ดีแล้วผมจะโพสต์เข้าไปใน ให้พี่น้องไปฟังทบทวนได้ซึ่งอาจจะมีประโยชน์กับพี่น้องว่า อะไรบ้างที่เป็นกุญแจที่สำคัญ แล้วเราก็ลองมานั่งเช็คตัวเราเองว่าไอ้10อย่างเนี่ยเราขาดอะไรบ้าง ถ้ามันขาดปุ๊บเราก็รีบแก้ไข เพื่อให้เราเป็นคนที่พระเจ้าฟังคำอธิษฐานนะครับ ก็เดี๋ยวเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันแล้วก็อธิษฐาน